สวัสดีค่ะทุกคนพานะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำวิดีโอกันนะคะ โดยใช้แอป InShot นะ อันดับแรกเข้ามาตรงที่แอปก่อนนะคะ InShot นะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีวงกลมอยู่ในข้างในนะคะ แล้วก็ไปที่วิดีโอค่ะ กดไปที่ New ค่ะ เพราะเราจะสร้างวิดีโอใหม่นะคะ วันนี้จะทำในเรื่องของเราสามารถที่จะเลือกในเรื่องของวิดีโอด้วย แล้วก็รูปด้วยนะคะ แต่วันนี้เราจะทำในเรื่องของ วิดีโอจากรูปภาพนะคะ กดไปที่รูปภาพนะคะ อ่ะทีนี้ เรามีรูปภาพเยอะแยะเลยนะคะพาก็จะเลือกนะคะในเรื่องของคอลลาเจนนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ คอลลาเจนเราอยู่ไหน คอลลาเจนอยู่นี่นะคะ คอลลาเจนนะคะ เราก็จะเลือกทั้งหมดเลยนะคะ อันดับแรกเราจะเอาตัวนี้สวัสดีค่ะซีด แล้วก็ถ้าอยากกินหนูและได้ประโยชน์สูงสุดต้องกินคู่กับวิตามินซีอะไรพวกนี้ค่ะ หนูคือใครอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะ ก็เลือกมาหมดเลยค่ะ เพราะเราจะ เลือกอันนี้ไว้สุดท้ายเนาะเพราะเราจะ เอาใส่ทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้ก็กดถูกด้านล่างขวา มือนะคะ ตอนนี้มันกำลังดาวน์โหลดรูปของเราเข้ามาอยู่นะคะ ก็จะเห็นว่าอันนี้คือบูมคอลลาเจนนะคะ ถ้าอยากกินหนูให้กินยังไง มีประโยชน์ยังไงนะคะ เลื่อนดูได้นะคะ บ้าไม่ได้กินก่อนสวยก่อนไม่รอแล้วนะคะอะไรประมาณนี้โอเค อันดับแรกการที่เข้ามาตรงนี้ปุ๊บอยากให้เอา InShot หรือว่าลายน้ำนะคะ อันนี้เห็นไม่ค่อยชัดเนาะถ้ามาตรงนี้น่าจะเห็นชัดอยู่ด้านล่างนะคะ ขวามือนะคะ กดตรงกากบาทแล้วก็ คลิกไปที่ Free Remove ค่ะ For Free Remove มันจะเข้าไปในลิงก์ให้เรา ดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็มันรอให้มันมีเครื่องหมายกากบาทให้นะคะ โอเค เราก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ พอมีกากบาทขึ้นมาก็กดกากบาททิ้ง จะเห็นว่าตอนนี้ ลายน้ำหรือว่า InShot ก็หายไปแล้วนะคะ สุดยอดไหมโอเค ทีนี้เราก็สามารถที่จะเริ่มต้นนะคะ เพิ่มนะคะ สิ่งที่เราต้องการเข้าไปได้หรือว่าเพิ่ม text เพิ่ม เพลงอะไรพวกนี้ลงไปได้เลยนะคะ เนาะ เห็นไหม ตรงนี้เราถ้าเราอยากเพิ่ม ข้อความนะคะ หรือว่า text อะไรพวกนี้ค่ะ เราสามารถที่จะเลือกเพิ่มได้เลยว่าเราอยากเพิ่มตรงไหนนะคะ อันนี้พาก็อยากเพิ่มอันสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเราอยากมี call call to action นะคะ อยากให้ลูกค้าทำอะไรนะคะ เราก็เขียนว่าสนใจทักแชทมานะคะ อะไรประมาณนี้ สนใจทักแชทค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ กดไปที่ สีต่างๆนะคะ อันนี้เลือกสีขาวเนาะ พอสีขาวปุ๊บเราก็สามารถที่จะ เลื่อนไปเลื่อนมาตั้งตำแหน่งได้นะคะ อยากเอาสีอื่นก็ได้นะคะ อันนี้เราก็เลื่อนไปเลื่อนมานะคะ อยากเอาไว้วางไว้ตรงไหนก็เอามือ จิ้มแล้วก็ลากไปได้เลยค่ะ ทุกครั้งที่ทำวิดีโอต้องมี call to action นะคะ จะเห็นว่าไอ้ข้อความของเรามันอยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นเอามือ จิ้มเข้าไปแล้วก็ลากเข้ามาไว้ข้างในนะคะ เราสามารถลากไปไหนมาไหนได้ ไปข้างหน้าไปข้างหลัง แต่อันนี้เราจะไว้เฉพาะสไลด์ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเอามือลาก เลื่อนเข้าเลื่อนออก อยากให้ยาวมาถึงตรงไหน อันนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้ยังไม่พอใจขอเลื่อนอีกนิดนึงเนาะ ได้แล้วนะคะ สนใจทักแชทวางไว้เลย สุดยอดไหม เราอยากเพิ่มตรงไหนสไลด์ไหนก็สามารถเพิ่มได้นะคะ อยากเพิ่มอันแรกก็สามารถเพิ่มได้นะคะ อันนี้เราจะทำแบบพื้นฐานก่อนเนาะ ทีนี้ถ้าเราสมมุติว่าเราอยากเพิ่มนะคะ ให้เป็น music หรือว่าเพลงก็กดถูกไปนะคะ ด้านขวามือนะคะ กดตรงนี้ออกไปก่อน นะคะ คลิกถูกไป แต่ว่าถ้าใครอยากเติมเป็น สติกเกอร์อะไรพวกนี้ก็กดตรงสติกเกอร์ได้เลยนะคะ พาก็จะติ๊กถูกออกไปเพราะเราจะเอาเพลงเข้ามาเนาะ ทีนี้จะเห็นคำว่า music ใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นรูปตัวโน้ตนะคะ เราจะเอาเพลงเข้ามาก็กดตรงนี้นะคะ เราก็เลือกเพลงส่วนใหญ่ก็จะเป็นกีตาร์ค่ะ พาก็จะใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกีตาร์ก็เลือกเอานะคะ อยากเอาตัวไหนก็เอา นะคะ เราก็กดตรง use นะคะ เลือกตรงที่เพลงที่เราชอบนะคะ เสร็จแล้วก็กด use ไป เนาะ เพลงก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกครั้งที่พากดเนี่ย พาจะเอา ไอ้ตรงลายเส้นเข้ามาด้วยนะคะ พาก็จะ copy มาด้วยนะคะ พอ copy เสร็จเนี่ย เราสามารถที่เอาไปใส่ตรงโพสต์เราก็ได้ หรือว่าใส่ใน วิดีโอก็ได้นะคะ ในที่นี้เราจะใส่ในวิดีโอเนาะ เอาใส่อันสุดท้ายนะคะ สำหรับเพลงลิขสิทธิ์นะคะ เข้ามานะคะ ก็เพิ่ม text เข้าไปนะคะ เหมือนเดิม เราจะเพิ่มข้อความกด text นะคะ แล้วก็เอาที่เรา copy เมื่อกี้มาวางนะคะ ทีนี้การที่เราจะทำให้ ตัวอักษรเล็กลงนะคะ ก็ 3 ขีดข้างๆ A A ตัวนั้นนะคะ ถ้าเรากดตรงนั้นไปปุ๊บเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะเลื่อนนะคะ เห็นไหมคะ ตัวข้างบนเลื่อนลงมานะคะ ให้ตัวอักษรเล็กลงได้นะคะ เราเอาเล็กๆพอนะคะ พอเห็นเนาะ พอเห็นเสร็จแล้วนะคะ ก็วางไว้นะคะ เราก็กดติ๊กถูก เห็นไหม ได้แล้วนะคะ เราก็มาเช็คนะคะ ถ้าเราพอใจแล้วนะคะ เช็คว่าชอบไหม ชอบเพลงไหม วิดีโอเราโอเคไหมนะคะ เดี๋ยวถ้าทำอันนี้เก่งแล้วนะคะ จะทำในเรื่องของ Advanced นะคะ จะเป็นวิดีโอ Advanced ทีหลังเนาะ ทีนี้ถ้าเราพอใจแล้วก็กดนะคะ ด้านขวามือบนนะคะ จะมีสี่เหลี่ยมแล้วก็ลูกศรขึ้นนะคะ ให้กดตรงนั้นนะคะ เพื่อที่เราจะเซฟนะคะ เสร็จแล้วก็กดเซฟได้เลยค่ะ ทีนี้ก็มาแล้วนะคะ ก็อย่า เขาบอกว่าอย่าเปลี่ยนไปไหน ก็รอให้มันครบ 100% ก่อนนะคะ ครบ 100% แล้วนะคะ แสดงว่าวิดีโอของเราตอนนี้ก็ไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเราหรือว่ามีเดียหรือว่ารูปภาพของเรานะคะ ก็สามารถกลับไปดูได้เลยนะคะ เลือกไปที่รูปภาพนะคะ เห็นไหมคะ อันสุดท้ายวิดีโอของเรามาแล้วนะคะ เราก็มาเช็คตรงนี้ได้นะคะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็เพลงโอเคไหมนะคะ แล้วก็ที่เราใส่เข้าไปโอเคไหม ถ้าทุกอย่างพร้อมแล้วก็สามารถโพสต์ในเพจเราได้เลยนะคะ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ